ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
วันนี้ 13 ธันวาคมนะครับศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาในคดีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ 2550 ซึ่งพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 10 สำนักงานอัยการสูงสุดเป็นโจทก์นะครับแล้วก็ฟ้องคุณรัชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลเป็นจำเลยก็
ครับ ครับ
ตั้งแต่เช้านะครับอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ
ครับซึ่งจริงๆคนก็ติดตามนะครับแล้วก็มีการเลื่อนแล้วก็รอคอยกันมานะครับในที่สุดก็มีความชัดเจนออกมานะครับคำพิพากษามีใจความสรุปก็คือ โจทก์เนี่ยนะครับเบิกความว่าพยานเป็นสมาชิกในแอปพลิเคชัน LINE แบบกลุ่มได้รับภาพที่ส่งเข้ามาในกลุ่ม LINE ซึ่งจำเลยเป็นผู้ทวิตภาพและข้อความและรีทวิตซึ่งพยานเห็นว่าการทวิตของจำเลยเป็นการใส่ร้ายพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ส่วนการรีทวิตของจำเลยมีการระบุชื่อของรัชกาลที่ 10 และมีเนื้อหาที่เป็นการเหยียดหยามดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์นะครับจำเลยให้การต่อสู้ว่าภาพและข้อความตามฟ้องเป็นการใส่ร้ายตนจากบุคคลที่เห็นต่างทางการเมืองและตนมีความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ก็ หากจำเลยมีความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วย่อมไม่อาจมีการโพสต์ข้อความใดๆในทางลบให้ประชาชนทั่วไปได้พบเห็นข้ออ้างของจำเลยในส่วนนี้จึงไม่น่าเชื่อถืออันนี้คือสิ่งที่
ค่ะ
คุณไอซ์พูดกับอีกด้านหนึ่งที่ในอีกด้านหนึ่งที่ทางพยานเองเนี่ยก็เบิกความกันออกมาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะกลั่นแกล้ง
ครับ นะครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ประกอบกับในชั้นสอบสวนครับจำเลยให้การปฏิเสธโดยไม่ได้ให้ ในส่วนรายละเอียดของ การให้การเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งจำเลยให้การว่าขอไม่ให้การและเมื่อพนักงานสอบสวนถามถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ของจำเลยจำเลยให้การว่าไม่ได้เอามาโดยจำเลยไม่ได้ให้การโต้แย้งว่าเป็นภาพตัดต่อหรือโต้แย้งว่าตนถูกใส่ร้ายทางการเมือง
ค่ะ
รวมทั้งมิได้ขวนขวายที่จะขอส่งมอบโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนให้พนักงานสอบสวนทำการตรวจสอบข้อมูลด้วย ทั้งที่เป็นการไม่ยากที่จะกลับไปเอาหรือส่งมอบให้หากมีการตัดต่อหรือนำภาพโปรไฟล์ของจำเลยมาโพสต์เพื่อใส่ร้ายจำเลยจริงๆแล้วเชื่อว่าจำเลยย่อมต้องให้การโต้แย้งต่อพนักงานสอบสวนว่ามีภาพการตัดต่อเพื่อใส่ร้ายตน
ครับ
จึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 2 จำคุกกระทงละ 3 ปีรวม 2 กระทงรวมจำคุก 6 ปีนะครับซึ่งศาลอาญาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วในที่สุดตอนนี้นะครับในวงเงินประกันอยู่ที่ 500,000 บาทก็เป็นเงินสด 300,000 แล้วก็ใช้ตำแหน่งสสของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลอีก
ค่ะ
200,000 ครับ
ก็
ก็
อยากให้ทุกคนลองไป ลองหา ข่าวแจกสื่อมวลชนที่ศาลอาญาส่งมาหลาย ๆ ที่อาจจะมีการตีพิมพ์ลงไปแล้วนะครับสีหน้าด้วยกัน
ไอลอก็เผยแพร่ใช่ค่ะ
ไอนาทวิต เราก็เผยแพร่อยู่นะครับก็
ใช่ใช่
จะเห็นว่าข้อความนั้นเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่เพราะจริงๆหลักๆผมคิดว่าอ๋อเราตามข่าวนี้แต่ว่าผมไม่คิดว่าคนมากนักที่จะจำได้ว่าคุณไอซ์โพสต์อะไรหรือเขียนอะไร
นะครับก็คือจะรู้ว่าคือถ้าเกิดได้อ่านในเพราะว่าเราไม่อยากที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดวันนี้เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเราทำซ้ำ
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่า ตอนนี้เราไปดูสีหน้านี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับ
มีรายละเอียด
มีรายละเอียดนะครับ
อย่างไรบ้างแต่ทั้งหมดนี้แขกคิดว่า เป็นข่าวดีนะคะที่คุณรัชนกได้ประกันตัวเพราะอันนี้มันเป็
ประกันตัว
สิทธิขั้นพื้นฐานนะ
นขั้นตอนที่พึงมีและเป็นขั้นตอนที่เป็นปกติ
ใช่
คือเมื่อคุณถูกแจ้งความดำเนินคดีมีการไต่สวนมีพยานมีการต่อสู้คดีกันจนถึงชั้นศาลมีคำพิพากษาออกมาว่ามีความผิดมีโทษ 1 2 3 4 แต่เมื่อการมีการขอยื่นประกันตัวค่ะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
ใช่
ที่เขาจะต้องได้รับการประกันตัวแล้วแขกก็รู้สึกว่า มันเหมือนประเทศไทยก็ได้กลับสู่แทร็กอันปกติก็คือไม่ว่าคุณจะโดนคดีอะไรจะเป็นคดีการเมืองจะเป็นคดี112เป็นคดีพรบคอม ในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมมันเป็นไปตามกระบวนการอย่างที่มันควรจะเป็นมันไม่เหมือนตอนเราอยู่ภายใต้รัฐบาลประยุทธ์ที่เราไม่เคยมีความมั่นใจ
ไม่รู้มั่นใจ
ในกระบวนการ
ว่าในกระบวนการของการประกันตัว
ที่
ครับ
เพราะ
เป็นมาตรฐานสากลอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าหลายๆเคสอะยื่นขอประกันไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ค่อยจะได้ประกันตัวในนี้ในเคสของคุณรัชนกซึ่งโทษตั้ง6 ปีอะยังได้รับการประกันตัวแล้วก็เป็นคดีที่คนค่อนข้างให้ความสนใจ
ครับ ครับ
ก็ได้รับการประกันตัวออกมาแค่คิดว่าอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสังคมที่อยู่ในแทร็กปกติเสียทีนะคะนี่คือประเทศที่ปกติมันควรจะเป็นแบบนี้
ใช่ซึ่ง
ค่ะ
ไม่แต่ว่านี่อีกมุมมองหนึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วไอซ์ควรจะโดน เรียกว่าความผิดน้อยกว่านี้อันนี้บอกว่านี่เป็นรัฐบาลเพื่อไทยแล้วซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวหรือเปล่า
นิติบัญญัติบริหารตุลาการเขา
แย่
เข้าใจ3เรื่องนี้นะคะว่าเขาไม่สามารถไปก้าวก่ายกันได้แล้วก็เขาทำงานตรวจสอบถ่วงดุลกันและกันแต่ไม่ก้าวก่ายกัน
ใช่ไหมฮะ ก้าวไก่การนะฮะย้ำนะฮะ
ครับ
นะครับ
นิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
ตุลาการ
นะฮะเราเรียนหนังสือมาตั้งแต่ประถม
นะคะ ใช่
มัธยมเราก็เรียนแบบนี้มานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ก้าวก่ายกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นต้องบอกว่าอันนี้ไงเขาบอกว่านี่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วอย่างที่คุณแขกบอกใช่ไหมครับว่าในยุคที่เป็นรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยการประกันตัวอะไรต่างๆเรารู้สึกว่า
ใช่
แมวไม่ค่อยมั่นใจคาดเดาไม่ได้
คาดเดาไม่ได้ไม่เป็นไปตามหลักที่ควรจะเป็นแต่ว่าถ้าเราย้อนคดีก่อนหน้าคุณไอรัชนก
ใช่
เมื่อวานก็ได้ประกันเมื่อวานก็ได้ประกันตัวใช่
ที่เป็น 3 ปีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ไปสู้ในชั้นอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาต่อไป
ถ้าลองย้อนดูแต่ละคดีในรอบ1เดือน2เดือน3เดือนย้อนหลังไปอะค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเกือบทั้งหมดได้รับการประกันตัวสมมติว่ามี10คนน่ะจะได้ประกันตัวสัก9ยกเว้นคดีที่
ค่อนข้างอยู่ในแทร็ก
มันมีความอุกฉกรรจ์มีความ
ยังมี หรือยังมีความแบบ
มี ความไอ
เสี่ยงสุ่มเสี่ยงหรืออะไร
มีความสุ่มเสี่ยงหรือว่ามี คดีอาญาอื่นๆประกอบไปด้วย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
ครับผม
ใช่
แค่ ดูหมิ่นอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะ
เพราะฉะนั้นข้อที่1แขกคิดว่าอันนี้เป็นข่าวดีที่คุณรัชนกได้ประกันตัวข้อที่2ที่เป็นข่าวดีก็คือเราไม่ต้องเลือกตั้งซ่อมคุณอาน
ใช่
คือแค่วันนี้นะถ้าเกิดคุณรัชนกได้ประกันตัววันจันทร์น่ะก็หมดสภาพของความเป็นสสต้องเลือกตั้งซ่อม
ใช่ใช่
เพราะถือว่า
ครับ
เป็นบุคคลต้องห้ามที่จะเป็นสส
เพราะบุคคลที่ คือแค่วินาทีเดียวที่คุณรัชนกไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บ
ก็
หลุด
คือทันทีก็หลุดจากการ
ใช่หมดคุณสมบัติ
จำได้ไหมครับสมัยที่กปปส.ทำไมรัฐมนตรีหลายท่านตอนนั้นต้องหลุดคุณบีคุณตั้นอะไรต่างๆจำได้ไหมฮะยุคนั้นที่มีเดือนกุมภาพันธ์ 2564นะฮะที่มี
ค่ะ อืม อืม
คำพิพากษาศาลฎีกาแค่เพียงแค่คืนเดียว
ใช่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  ใช่
ครับผม
ก็ต้องหลุดจาก
ก็หลุดจากการเป็นสสเลยเพราะฉะนั้นสำหรับแขกประชาชนผู้เสียภาษีเนี่ยนะคะแขกดีใจที่ไม่ต้องใช้เงินภาษีประชาชนไปจัดการเลือกตั้งพร่ำเพรื่อ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะ
จากนี้ก็จะมีการยื่นอุทธรณ์นะฮะจริงๆก็มีผู้สื่อข่าวไปรอนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่าคนที่ให้กำลังใจก็มีหลากหลายนะฮะก็มีการไปถามคุณรัชนกด้วยที่บอกว่าเอ๊ะแล้วที่ไม่ขวนขวายที่จะแสดงหลักฐานที่เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอะไรเขาไม่
ค่ะ
อืม
ตอบ
อืม
คำถามแต่คุณชัยธวัฒน์ก็บอกแค่ว่าขอให้ไปคุยกับทนายส่วนตัวก่อนจากนี้จะอุทธรณ์นะครับซึ่งทนายในคดีนี้คือ ทนายอานนท์นำพาซึ่งตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
อืม ครับ
เช่นกันนะครับ แล้วก็ทางพรรคเองคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่า ทั้งหมดตรงนี้เป็นคดีที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคนะ
ครับ
เนื่องจากว่าเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นสส ทางพรรค เกี่ยวข้องแค่การประกันตัวเท่านั้นแล้วก็ทางพรรครวมถึงคุณชัยธวัฒน์เองก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะครับก็กระบวนการยุติธรรมยังไม่สิ้นสุดยังมีอีก2ศาลที่จะต่อสู้กันไปหลังจากนั้นคุณวิโรจน์ก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่ทางพรรคนะครับก็บอกว่ากรณีนี้ทำให้เราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นอีกแล้วก็จะทำให้สังคมไทยเห็นถึงความพยายามในการแก้ปัญหาของพรรคก้าวไกลนะครับคุณช่อ
เดี๋ยวคุณสอบว่า อะไรคือปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้ว
ก็
ก็เกี่ยวกับ112อ่ะ
อ๋อครับ
ในมุมของเขาคิดว่าเขาคงจะพูดถึงมุมนี้
ครับ
คนถูกไล่ล่าถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าค่ะ
อืมครับแต่อย่าลืมว่าต้องย้ำว่าอันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นมา3
นะฮะ
ปีแล้วนะ
ค่ะ
ครับตั้งแต่ปี 63 โดยประมาณนะฮะ
ครับย้ำนะครับ ครับ
คุณช่อพนิกาครับก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X บอกว่าไม่ควรมีใครต้องถูกจำคุกเพียงเพราะการแสดงความคิดเห็นขอยืนหยัดเคียงข้างส่งกำลังใจให้กับคุณไอซ์รัชนกและยืนยันในสิทธิ์การได้รับการประกันตัวของทุกคนนะครับ
อืม
ก็ถือว่าตอนนี้ติดเทรนด์อย่างหนักนะฮะคนก็
ค่ะ ค่ะ
แสดงความคิดเห็นกันซึ่งก็ถ้าหากว่าแสดงความคิดเห็นในกรอบของกฎหมายผมว่าก็ดีนะ
ค่ะใช่
ครับ ซึ่งคุณรัชนกก็ให้สัมภาษณ์หลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเช่นกันนะครับว่าไม่ได้กังวลอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าสิทธิในการประกันตัวควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญนี้แต่ที่เราย้ำนะครับว่า
ค่ะใช่
นี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่คุณไอซ์รัชนกควรจะได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อยากเรียกร้องอันนี้พวกเราก็เรียกร้องเช่นกันนะครับว่าอยากเรียกร้องให้นักโทษนะครับหรือผู้ต้องหาตาม มาตรา 112 เนี่ยได้รับการประกันตัวเช่นกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันมีบางคนเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัว
มีคุณสมบัติทองย้อยที่ ยังที่ติดคุกอยู่ตอนนี้มีคุณอัญชันที่ยังติดคุกอยู่ค่ะ
ใช่ นะครับ
แล้วก็มีคุณอานนท์นำพา
ครับนะครับก็ย้ำนะครับว่าอยากให้ศาลนั้นปฏิบัติกับผู้ถูกกล่าวหาในคดีมาตรา
ค่ะ
112 เหมือนกับคดีอื่นอันนี้ก็ ผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าถ้ามันมีเป็นมาตรฐานของคดีคุณไอซ์รัชนกที่รับการประกันตัวผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ก็อาจจะใช้เรื่องนี้เป็น
ค่ะ แต่แขกไม่แน่ใจว่ากรณีคุณสมบัติทองย้อยคุณอัญชันกับ
ได้ไหม
คุณอานนท์เนี่ยคือคดีถึงที่สุดแล้วหรือยัง เพราะว่าถ้าคดีถึงที่สุดแล้วก็ไม่สามารถประกันตัว
ใช่
คำว่าถึงที่สุดแปลว่า3ศาล
ได้ใช่
สามศาล
แล้วแปล
ใช่ใช่
แล้ว
ว่าฎีกาจบ
ใช่ใช่ ยังไม่ได้เช็คค่ะ
นะครับครับอ่ะ
ครับผม ครับ
ก็ ถ้าเกิดว่าคุณไอซ์ก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่สสได้นะครับ
ก็จะโล่งอกพี่เกโล่งอกแขกแบบมันไม่เอาเลือกตั้งซ่อมมันเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะแล้วแขกรู้สึกว่า
โอ้โล่งอกไม่งั้นคือดูเรื่องเลือกตั้งซ่อม
ถ้าเขาได้ประกันตัวแล้วเขาเป็นสสที่ประชาชนเลือกมาก็ต้องให้เขาทำหน้าที่ของเขาจนครบวาระ ก็แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วพอเลือกตั้งใหม่ประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือกอ่ะให้มันเป็นการตัดสินใจของประชาชน
การตัดสินใจของประชาชนณเวลานั้น
ครับเช่นเดียวกันกับการดำเนินคดีทางกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายตามขั้นตอนครับผม
ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ
วันนี้ที่บอกไปนะครับว่ามีหลายงานคุณเศรษฐาไปอีกงานหนึ่งเป็นงานของ Daily News ครับชื่อ Daily News ชื่อว่าคนไทยถามนายกเศรษฐาตอบคราวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมออกมานะครับก็เลยมีคนถามถึงจุดยืนของคุณเศรษฐาต่อประเด็นของกฎหมายนิรโทษกรรมว่าจะเหมือน กับสิ่งที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำในปี 56 อย่างไรเราไปฟังเสียงคุณเศรษฐาแล้วมาคุยกันต่อดีกว่าครับ
ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่จะทำให้ถ้าเกิดขึ้นได้ในรัฐบาลนี้เนี่ยก็จะทำให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่าง ปลอดภัยแล้วก็มีเสถียรภาพนะครับเรื่องนี้เนี่ยเรารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างเต็มที่ นะครับมีสสอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ ทำนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐสภาแต่ละกรรมก็ต่างวาระกันไปนะครับผมว่าเราได้มีการเรียนรู้ว่าเรื่องอะไรที่สังคมรับได้อะไรที่สังคมรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทางด้านรัฐสภาเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติเองทราบดีอยู่เพราะทุกท่านก็มาจากการเลือกตั้งนะครับทุกท่านก็ฟังเสียงประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีการเรียนรู้มาแล้ว
ครับก็ส่วนความเหมือนหรือความต่างที่เคย เมื่อเทียบกับปี 56 นะครับคุณเศรษฐาบอกว่าเรารู้ว่าอะไรที่สังคมรับได้อะไรที่สังคมรับไม่ได้เมื่อกี้ที่เราได้ยินไปเพราะว่า
ค่ะ
ฝ่ายนิติบัญญัติคงทราบดีอยู่แล้วเพราะว่ามาจากการเลือกตั้งต้องฟังเสียงจากประชาชนเนื่องจากเรียนรู้กันอยู่แล้ว
ครับในขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับของภูมิใจไทยนี่แหละก็มีการพูดถึงกรณีที่คุณนิกรจำนงเสนอให้มีการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในนามพรรคร่วมรัฐบาลว่าพรรคภูมิใจไทยมีจุดยืนชัดเจนว่าเราไม่แตะ112นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าคดีทุจริตที่เกิดขึ้นในช่วงความวุ่นวายทางการเมืองจะนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าต้องรอว่าจะมีการหารือในพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าแล้วก็ย้ำอีกว่าแต่จุดยืนพรรคภูมิใจไทยเหมือนเดิมคือเราไม่มีปัญหากับกฎหมายอาญามาตรา
ค่ะ
112 เมื่อถามว่าเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ที่จะเสนอตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้คิดนะครับก็เมื่อถามว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับเคยมีการผลักดันเรื่องนิรโทษกรรมจนรัฐบาลเนี่ยมีปัญหาคุณอนุทินกังวลไหมว่ามันจะ เอาง่ายๆคือกังวลว่ามันจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกไหมนะครับก็บอกว่านานไปแล้วจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว แหม
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นผมยังไม่เข้าการเมือง
ไม่เข้าได้ยังไงเราแม่ปี56เนี่ย
คือแขกคิดว่าคำถามนี้นะคะคุณเศรษฐาก็ตอบชัดเจนว่าคุณเศรษฐา อยู่ฝ่ายบริหาร ซึ่งกฎหมายนิรโทษกรรมอ่ะมันเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งมันจะต้องไปทำงานกันในสภาเพราะฉะนั้นฝ่ายบริหารก็ไม่สามารถไปวุ่นวายยุ่มย่ามกับการตัดสินใจของฝ่ายบริหารได้แขกคิดว่าคำถามการตอบคำถามของคุณเศรษฐาเขาตอบออกมา2ประเด็นนะคือเขาบอกว่าถ้าการนิรโทษกรรมจะนำมาซึ่งสันติสุขสมานฉันท์ในประเทศและประเทศเดินหน้าต่อไปได้ก้าวข้ามความขัดแย้งและมันเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เขาถือว่าเรื่องนี้เป็นบวก
นิติบัญญัติ ดี
ถ้ามันเกิดขึ้นในรัฐบาลที่เขาเป็นนายกเขาถือว่าเรื่องนี้มันจะเป็นบวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับมือของสภานิติบัญญัติว่าจะยกมือให้มันเกิดขึ้นหรือไม่เพราะทุกคนที่อยู่ในสภานิติบัญญัติก็เป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ย่อมต้อง
อันเนี้ย ฟังเสียงประชา
ฟังเสียงประชาชน
มันยึดโยงกัน
ซึ่งอันเนี้ยมันต้องส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูญปี 60 เพราะว่ามันทำให้คุณเศรษฐาซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกที่ไม่ได้มาจากสส
ปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่ง
เพราะอย่างคุณยิ่งลักษณ์เป็นปาร์ตี้ลิสต์
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
ถูกและก็
ต้องเป็นสสในสภาไปยกมือโหวตอะไรต่างๆแล้วนะ
อันนั้นคือรัฐธรรมนูญปี 50
ใช่ แต่คราวนี้เนี่ย
นี่คือความแตกต่างนะ
นี่คือความแตกต่างเพราะเนี่ยคุณเศรษฐามาทำงานในฐานะฝ่ายบริหารโดยที่คุณเศรษฐาจะไม่มีสิทธิ์ไปโหวตยกมือกับการออกกฎหมายใดๆเลย
เพราะไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์
ไม่ได้เป็นสส
เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 60 บอกว่าพรรคการเมืองเสนอชื่อแคนดิเดตนายกได้ 3 คนโดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแคนดิเดตสสไม่จำเป็นจะต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 1 เบอร์ 1เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับคุณเศรษฐาก็คือ
อืม แตกต่างกันชัดเจน
คุณเศรษฐาเป็นนายกที่
ที่บริหารประเทศ
บริหารประเทศ
บริหารล้วนๆ
บริหารล้วนๆเพราะเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ได้เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนื่องจากไม่ได้เป็นสส
ที่จะเสนอ อืม
เพราะฉะนั้นบทบาทของคุณเศรษฐามีบทบาทเดียวคือเป็นประมุขฝ่ายบริหาร แล้วประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คืออาจารย์วันนอร์
ถูก
ถูกไหมทีนี้ไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับครม.
อืม
มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนายกแต่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดกับรัฐสภา
อ่า
และนั่นหมายถึงสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
อืม
ดังนั้นคุณเศรษฐาก็ตอบแบบ perfect สวยมากเลยถ้าเกิด กฎหมายนิรโทษกรรมทำให้สังคมสงบสุขก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วมันเกิดขึ้นในสมัยที่ผมเป็นนายก
ยิ่งดี
ผมก็ happy appreciate แต่กฎหมายนี้มันผมไม่สามารถเป็นคนเซ็นว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านคนที่จะเซ็นให้กฎหมายนี้ผ่านหรือไม่ผ่านคือฝ่ายนิติบัญญัติคือสภาและสภามาจากไหนสภามาจากประชาชนสสมาจากไหนสสมาจากประชาชนสสที่จะยกมือหรือไม่ยกมือให้กฎหมายนี้
อืม อืม อืม
เขาก็ต้องฟังเสียงประชาชนที่เลือกเขาไปอยู่ในสภา
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมนักข่าวไม่ต้องไปถามคุณเศรษฐาเพราะไม่เกี่ยวกับเขาแค่นั้นเลยแขกงงว่านักข่าวเนี่ยอาจจะสับสนอะไรหรือเปล่าที่ไปถามเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรม
ไม่ อืม อืม
อืม
กับประมุขฝ่ายบริหาร
ลืม อาจจะลืมไปว่าคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นสส
หรือใช่ แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับสมัยคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งมันไม่เหมือนกันคุณยิ่งลักษณ์เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่ง
ใช่ เป็นสสด้วย
เป็นสสด้วยจะต้องไปเข้าไปยกมือด้วย
อืม ใช่
ทีนี้พอมาถึงเรื่องพอมันอยู่ในสภา พรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรคเนี่ย ชัดเจนมากเลยว่าไม่มีพรรคไหนจะเอาด้วยกับเรื่องนิรโทษคดี 112 ชัดเจนมากชาติไทยพัฒนาภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นก้าวไกลไม่ใช่ว่าจะมา work กับพรรคเพื่อไทยนะคะคุณต้อง work เรื่องนี้กับทุกพรรค
พรรคร่วมอื่นด้วยทุกพรรค
อืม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 
อ่ะซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามบอกว่าเฮ้ยเพื่อไทยเสนอกฎหมายประกบสิปรากฏว่าคนที่เสนอกฎหมายประกบกลับเป็นรวมไทยสร้างชาติ คุณพงพลยอดเมืองเจริญบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่สนับสนุนการนิรโทษกรรมแต่พรรคเห็นด้วยหากใช้ประชาชนที่มีเจตนาบริสุทธิ์ในการใช้สิทธิเคลื่อนไหวการเมืองตั้งแต่ปี
ค่ะค่ะ
48 ถึง 5ไม่ต้องรับผิด
แปลว่าเขาตีกรอบไว้ว่าเป็นประชาชนนะครับแต่มีการยกเว้น3กลุ่มครับ
แต่
ค่ะ
ได้แก่ผู้ที่มีความผิดในมาตรา112มาแล้วนะแล้วก็ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบและกลุ่มที่กระทำผิดต่อชีวิตผู้อื่นจนทำให้ถึงแก่ความตายนะครับซึ่งเรื่องนี้ตอนนี้คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับหัวหน้าพรรคก็เป็นผู้ร่างกฎหมายใช้ชื่อว่าพรบสร้างสรรค์สังคมสันติสุข เพื่อนำเสนอประกบไปด้วย
ไม่ใช้คำว่านิรโทษใช้คำว่าสร้างสรรค์สังคมสันติสุข
สร้างสรรค์สังคมสันติสุข
ครับ
เหมือนไอ้นี่มา 66/23
โหต้อง2 3
เป็นเรื่องของอะไรนะผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ก็รอดูนะครับว่าตรงแล้วจะมีใครเสนอกฎหมายประกบบ้างเพราะว่าพอร่างกฎหมายประกบแบบนี้นะเดี๋ยวก็จะมีพรรคก้าวไกลบอกอีกแล้วว่าโอ้ ก็ต้องไปเอาของพรรคร่วมสิของก้าวไกลก็ตกไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่จะต้องไปล็อบบี้ใช่ไหมพี่เก๋เป็นคือก
การทำงานสภานะ
ารทำงานสภาและการผลักดันกฎหมายของพรรคตัวเองอ่ะกฎหมายที่มาจากการทำงานของแต่ละพรรคเพื่อให้มันผ่านในสภามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะคะ หลายๆกฎหมายหลายๆฉบับเนี่ยผ่านเพราะการทำงานร่วมกันของทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเช่นพรบอุ้มหายพรบอุ้มหายเป็นการทำงานของทั้งพรรค ก้าวไกลเพื่อไทยและภูมิใจไทยอย่างเงี้ยคุณอันซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นทั้งขั้วรัฐบาลและขั้วฝ่ายค้านเป็นการทำงานระหว่างกรรมาธิการซึ่งมีทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านทำงานร่วมกัน สิ่งที่พรรคก้าวไกลอ่ะจะต้องไปทบทวนตัวเองให้หนักมากก็คือว่าในบรรดากฎหมายแต่ละฉบับที่ตัวเองอยากเสนอในสภาและอยากให้มันผ่านนะ คุณต้องแสวงหาความร่วมมือแล้วคุณจะต้องไปคุยคุณจะต้องไป
ใช่
convince เพื่อนคุณจะต้องทำงานกับกรรมาธิการคุณจะต้องทำงานกับถ้าภาคประชาชนเห็นด้วยกับคุณแล้วทำยังไงจะให้สภาเห็นด้วยกับคุณอย่างสมมติว่ากัญชาของภูมิใจไทยเขาก็ต้องการเสียงจากทุกพรรค
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะฝั่งรัฐบาลและท้ายที่สุดอ่ะบางทีฝั่งรัฐบาลด้วยกันไม่เอากับกฎหมายของรัฐบาลด้วยกันเช่นประชาธิปัตย์โหวตคว่ำพรบกัญชาของภูมิใจไทยจำได้ไหมคะ
ทั้งที่เป็นรัฐบาลด้วยกัน
ถูก เพราะฉะนั้นเรื่องพรบกฎหมายอะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราต้องมานั่งทำความเข้าใจกันนะว่าถ้าพรรคก้าวไกลอยากให้กฎหมายของตัวเองอ่ะผ่าน <coughs> ก็ต้องแสวงหาความร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่นๆไม่เห็นพรรคการเมืองอื่นๆเป็นศัตรูและเรื่องนี้ปิยบุตรก็พูดถูกป่ะ
ใช่ถูกแล้วคุณก็ต้องมองว่าคุณทำงานในสภา คุณ เป็นเสียง500เสียงนะครับไม่ใช่ว่าต้องแบ่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทุกคนในสภา500คนเป็นตัวแทนของประชาชนไปนั่งอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปแบ่งเขาแบ่งเรา คุณจะบอกว่าฉันมี150 เสียงฉันจะเสนอแบบนี้ฉันหลอกคนเดียวไม่ได้แต่ว่าคุณต้องทำยังไงที่ต้องให้อีกสัก100 คนเกิน100เนี่ยเห็นด้วยกับคุณนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ
ก็คือต้องทำให้เกินครึ่ง
อย่างไอ้พรบอุ้มหายอ่ะสสที่มาร่วมสนับสนุนแม้ว่าจะอยู่คนละฝั่งเนี่ยเพราะว่าเขารับผิดชอบพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เงี้ยคุณอันแล้วเขาก็พื้นที่เขามีปัญหานี้เยอะพอกฎหมายที่ก้าวไกลเพื่อไทยทำแล้วมันมีประโยชน์ต่อ
ภาคใต้
คนในพื้นที่
ประชาชนทั้งหมด
คนในพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่เขาก็
ประชาชนของเขา
จะสนับสนุนเต็มที่ใช่อันนี้คือการทำงานสภาค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องดูแลพื้นที่ไง ดูแลประชาชน
การเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลน่ะมันจะ matter ก็ต่อเมื่อเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่เรื่องการออกกฎหมายอ่ะถ้ามันเป็นประโยชน์อ่ะอย่างพรบอากาศสะอาดอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วมันมีไม่มีข้อตรงไหนที่จะให้
ไม่ไว้วางใจ
ทุกคนก็จะต้อง
ตำหนิแล้วทุกคนก็อยากโหวต
โหวตกันโดยที่ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเธอเป็นรัฐบาลหรือเธอฉันเป็นค้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเวลาพี่แขกกลับไปหาเสียงพี่แขกก็อยากจะบอก voter พี่แขกว่านี
ว่าฉันเสนอนะนี่ฉัน่ช่วยโหวตนะ
นะมันเป็นพรบจากฝ่ายรัฐบาลก็จริงแต่ว่าดิฉันซึ่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแต่กฎหมายนี้มันมีประโยชน์ดิฉันก็ได้ไปร่วมยกมือให้เขาทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าแขกยกมือให้ประชาชนก็มาสสคนนี้ทำงานเพื่อประชาชนมัน logic ง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ส่วนกรณีที่คุณปดิพัทธ์สันติพาดานะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรยังคงไม่ไปพบพนักงานสอบสวนจากกรณีที่คุณเกษมสรรมีทิพย์อดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลยื่นหนังสือนะครับก็คือพยายามไปยื่นหนังสือต่อประธานสภาเพราะว่าคุณเกษมสรรท่านเนี้ย มีการไป ฟ้องว่าคุณปดิพัทธ์เนี่ยหมิ่นประมาทรู้สึกว่าตั้งแต่ปี65ใช่ไหมครับ
ค่ะ
21 ตุลา 2565 นะครับก็บอกว่าตั้งแต่เปิดประชุมสภาสมัยสามัญที่1นะครับประจำปีครั้งที่ 1 เลยคุณปดิพัทธ์ก็บอกว่าได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองในฐานะของสมาชิกรัฐสภาแต่หลังจากปิดประชุมสภาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ในวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนลงความเห็นสั่งฟ้องก็ได้นัดคุณปดิพัทธ์ให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อนำตัวส่งอัยการพร้อมสำนวนการสอบสวนทั้งนี้ก็ได้รับคำตอบจากคุณปดิพัทธ์ว่าจะมาพบปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลว่าติดภารกิจ
แต่ปรากฏว่าไม่มานะครับเลื่อนมาครั้งที่2 29 พฤศจิกายนก็ไม่มาอีกได้ทำหนังสือขอเลื่อนไม่มีกำหนด
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าคุณเกษมสรรเขาก็ไปดูไทม์ไลน์ใน Facebook ของ
อืม
คุณปดิพัทธ์บอกว่ายังใช้ชีวิตตามปกตินี่นาแล้วก็คุณปดิพัทธ์ไม่ได้ติดภารกิจเป็นตัวแทนของรัฐสภาทุกวันแต่อย่างใด
ครับแล้วก็
ชี้เห็นถึงพฤติกรรมประวิงเวลาเพื่อหลบเลี่ยงการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ใช่แล้วเขาบอกคุณปดิพัทธ์ก็มีการให้สัมภาษณ์ในกับผู้สื่อข่าวด้วยบอกว่าไม่ได้รับการติดต่อและไม่ได้รับหนังสือเชิญจากพนักงานสอบสวนซึ่งขัดแย้งกับเอกสารที่คุณปดิพัทธ์เองทำขึ้นแล้วส่งไปที่สถานีตำรวจบอกว่าขอเลื่อนการเข้าพบ ถ้ามีการทำหนังสือขอเลื่อนก็แปลว่าได้รับหมายเรียกไง
ใช่ ค่ะ
แต่บอกว่าไม่เคยได้รับหมายเรียกหรือหนังสือเชิญนะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยสภาเปิดอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณเกษมสันต์ก็บอกว่าอ้าวคุณปฏิพัฒน์ก็จะได้เอกสิทธิ์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาคุ้มครองไปอีก90วันจนกว่าจะมีการปิดประชุมสภาสมัยประจำปีสามัญครั้งที่2นะ ก็คุณเกษมสันต์จะบอกว่าสิ่งที่ออกมาเรียกร้องเนี่ย ต้องการที่จะให้คุณปฏิพัฒน์แสดงสปิริตของความเป็นคนเท่ากันและความโปร่งใส ก็คือคุณปฏิพัฒน์ควรจะยกเว้นเอกสิทธิ์คุ้มครองของตนเองและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนพลเมืองทั่วไปเพราะคดีนี้ค้างอยู่ในขั้นตอนมานานแล้ว
ครับก็ออกมาเรียกร้อง
ค่ะเรื่องที่ฟ้องกันก็คือไปบอกว่าคุณปฏิพัฒน์เป็นงูเห่า ค่ะ
ครับ
ครับ
มาปิดท้ายกันนะครับ มีเครือข่ายจากภาคประชาสังคมผู้ถูกเลือกปฏิบัตินะครับเขามีการเข้าชื่อยื่นต่อ คณะกรรมาธิการร่วมกันผลักดันพรบขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลจากภาคประชาชนเข้าสู่สภานะครับ
ครับ
คือเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกรรมาธิการอยากจะให้รัฐบาลเร่งรัดการผ่านกฎหมายขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลในทุกรูปแบบตามหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศการเลือกปฏิบัติสาเหตุใดๆนั้นไม่สามารถกระทำได้นะครับ
ครับภายใต้รัฐธรรมนูญของไทยนะครับยกเว้นฉบับปัจจุบันได้นำหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศนี้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ว่าในปัจจุบันกฎหมายของประเทศไทยมีเฉพาะเรื่องการห้ามเลือกปฏิบัติเนื่องจากสาเหตุทางเพศเท่านั้นส่วนเรื่องผู้พิการก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับบอกเพียงว่าจะส่งเสริมสิทธิ์ คนพิการเป็นหลักรวมถึงเรื่องเด็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางเครือข่ายประชาสังคมซึ่งเป็นเครือข่ายของบุคคลต่างๆก็เลยเห็นว่าประเทศไทยควรต้องมีกฎหมายกลางเพื่อทำให้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีผลในการบังคับจริงๆครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับเคยมีการยื่นเรื่องไปยังกระทรวงยุติธรรมตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วก็คือรัฐบาลคุณประยุทธ์นะครับซึ่งกระทรวงยุติธรรมเห็นชอบด้วยว่าต้องมีคณะกรรมการจัดทำร่างขึ้นมาจนเกิดร่างพรบขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลเสนอต่อคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วแต่กฎหมายฉบับนี้ไปติดอยู่ที่หน่วยงานบางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินแล้วก็ใช้เวลานิ่งไปเลย 2-3 ปีแม้ว่าคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วจะเห็นชอบในหลักการแต่กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ส่งมาถึงสภาผู้แทนราษฎรเพื่อการพิจารณาเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
รอดูว่า ทางรัฐบาลจะว่ายังไงเพราะว่านี่ถ้าจะเป็นกฎหมายทางการเกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นรัฐบาล ใหม่ที่เข้ามาต้องเซ็นเพื่อที่เอาร่างกฎหมายนี้กลับไปในสภาให้ได้ไม่งั้นก็ต้องเริ่มศูนย์ใหม่
อืม ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เราพักกันสักครู่นึงก่อนนะครับในช่วงหน้าไปดูการประชุมสภาเปิดประชุมสภาแรกก็มีความวุ่นวายในสภาอีกแล้วนะครับสักครู่ใน Talking Thailand
ชุดสังฆทานพรีเมียมใช้สำหรับถวายพระสงฆ์ในงานพิธีทางศาสนา รวบรวมสินค้าคุณภาพที่คัดสรรมา